สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องหนึ่งจาก Reddit กันครับเอ่อเป็นประสบการณ์ที่แชร์กันในห้อง R Ghost Stories
อืม น่าสนใจค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณแม่ของผู้ใช้งานคนหนึ่งเจอมาที่โปแลนด์นะครับเอ่อนานมากแล้วล่ะก่อนเขาเกิดอีก
ค่ะ แล้วเรื่องมันเกิดที่ไหนนะคะ
เกิดที่เอ่อที่คนแถวนั้นเขาเรียกกันว่าภูเขามรณะ Death Mountain นะครับ
โห ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะคะ
ใช่ครับ แต่จริง ๆ มันเป็นแค่กลุ่มเนินเขานะ แต่ว่าน่ะที่นี่มีประวัติศาสตร์ที่แบบเอ่อค่อนข้างหนักเลย คือเป็นสมรภูมิรบสำคัญสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบดุเดือดจริง ๆ สินะคะ
ถูกต้องครับ และภารกิจของเราวันนี้ก็คือเอ่อจะมาดูกันว่าเรื่องเล่าส่วนตัวของคุณแม่ท่านนี้เนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์น่ากลัวของที่นั่น กับความรู้สึกเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ ก็น่าจะต้องให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงนะคะว่าภูเขามรณะเนี่ยไม่ใช่แค่ชื่อเรียกเล่นๆ คือมันเป็นพื้นที่ที่มีการสูญเสียจริงจังมากในสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับผม
คนเสียชีวิตเยอะมากทั้งทหาร ทั้งพลเรือนเลย แล้วก็แม้แต่หลังสงครามจบไปแล้วนะคะ ตอนเก็บกู้วัตถุระเบิด พวกทุ่นระเบิดที่ยังไม่ระเบิดเนี่ย ก็ยังมีคนเสียชีวิตเพิ่มอีกเรื่อยๆ
โห น่ากลัวจัง
ใช่ค่ะ บริบทแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้บางคนเชื่อว่า เออมันอาจจะมีบางอย่างหลงเหลืออยู่ หรือเป็นสถานที่เฮี้ยนอะไรทำนองนั้น
ครับ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของผู้เล่ายังคบกันใหม่ ๆ เลย คุณพ่อก็พาคุณแม่ไปเที่ยวที่ภูเขามรณะนี่แหละ
ค่ะ
ตอนกลางวันอากาศดีๆ ก็ปกตินะครับ ไม่มีอะไร แต่พอเริ่มมืดเอ่อบรรยากาศมันเริ่มเปลี่ยนไป คุณแม่เริ่มรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจ อึดอัด เหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา
อืม ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองนี่เจอบ่อยนะคะ ในเรื่องเล่าแนวนี้ มันเป็นอะไรที่แบบกระตุ้นความกลัวพื้นฐานของคนเราได้ดีเลย
ใช่ครับ แล้วมันก็ชัดขึ้นเรื่อยๆ คือพอคุณแม่เขามองไปทางกลุ่มต้นไม้พุ่มไม้อะไรแบบนั้นน่ะ เธอเล่าว่ารู้สึกแย่มาก
แย่มาก
ครับ ไม่ใช่แค่กลัวนะ แต่เป็นความรู้สึกที่รุนแรงมาก เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเอ่อสื่อสารมาเลยว่า ออกไปจากที่นี่ซะ
โห เหมือนโดนไล่เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ความรู้สึกมันแรงมากจนทั้งคู่แบบไม่ไหวละ ต้องรีบกลับออกมาจากตรงนั้นทันที
อืม ตรงนี้น่าสนใจนะคะ คือมันไม่ใช่แค่ความกลัวเฉยๆ แต่มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มีการสื่อสารบางอย่างเกิดขึ้นให้เธอออกไป
ใช่
ใช่
แล้วคำว่าแย่มากนี่มันบ่งบอกถึงความรู้สึกที่มันรุนแรงจากข้างในจริง ๆ นะคะ ซึ่งเอ่อพอเราฟังเรื่องต่อจนจบเนี่ย การค้นพบทีหลังมันก็ทำให้ความรู้สึกตรงเนี้ยของคุณแม่ ดูมีน้ำหนักขึ้นมาอีก
นั่นสิครับ เพราะว่าหลายปีต่อมาเลยนะ คุณพ่อของผู้เล่า ซึ่งเขามีงานอดิเรกคือชอบใช้เครื่องตรวจจับโลหะหาพวกวัตถุสมัยสงครามนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เขาก็กลับไปที่ภูเขามรณะอีกครั้ง แล้วก็ เอ่อตรงจุดที่เป็นพุ่มไม้เดิมเป๊ะๆเลยนะ ที่คุณแม่เคยรู้สึกไม่ดีมากๆน่ะ
ค่ะ ตรงนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ตรงนั้นเลยเขาเจอสัญญาณจากเครื่องตรวจจับโลหะพอขุดลงไปดูเท่านั้นล่ะครับเอ่อพบซากศพทหารโซเวียต สองถึงสาม นาย โหขนลุกเลยค่ะ คือเจอตรงจุดที่คุณแม่เคยรู้สึกไม่ดีพอดีเป๊ะ
ใช่ครับ มันเลยแบบว่า โอ้โห เชื่อมโยงกันเลย
ๆ การค้นพบนี้มันเลยเหมือนเอ่อเปลี่ยนน้ำหนักของประสบการณ์ของคุณแม่ไปเลยนะคะ จากที่ตอนแรกอาจจะมองว่าเป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวหรือความกลัวธรรมดา
ครับผม
กลายเป็นสิ่งที่ผู้เล่าเรื่อง หรือแม้แต่เราๆเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นลางสังหรณ์หรือการรับรู้ถึงอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นณตอนนั้นณจุดนั้นได้เหมือนกัน
สำหรับตัวผู้เล่าเองนี่คือเหมือนเป็นหลักฐานยืนยันเลยครับว่าที่ภูเขามรณะเนี่ยมันมีอะไรแน่ ๆ มันเฮี้ยนจริง
อืม
เพราะมันเชื่อมโยงความรู้สึกของคุณแม่เขา กับการค้นพบซากศพ ซึ่งมันจับต้องได้จริง แม้ว่าจะน่าเศร้ามากก็ตาม เขายังบอกด้วยนะว่าจริง ๆ มีเรื่องอื่น ๆ อีกเกี่ยวกับที่นี่ รวมถึงประสบการณ์ส่วนตัวเขาเองด้วย แต่ว่าเออไม่ได้ลงรายละเอียดไว้
ค่ะ ซึ่งในกระทู้ Reddit เดียวกันนี้ก็น่าสนใจว่ามีคอมเมนต์จากคนอื่นเข้ามาเสริมด้วย อย่างคุณพุกกี้วันหกเอกเอเนี่ยเขาก็บอกว่าเออการตายแบบรุนแรงกระทันหัน แล้วศพไม่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้องเหมาะสมเนี่ย
ครับ
มันเป็นองค์ประกอบที่เจอบ่อยๆเลยในเรื่องผีสิง ซึ่งมันก็ตรงกับเคสนี้พอดีเป๊ะ
อ๋อ จริงด้วย
แล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งค่ะ ชื่อ The Castaway Train Guy เขาเล่าเรื่องคล้ายๆกันแต่เป็นประสบการณ์ที่เบลเยียม ใกล้ชายแดนเยอรมนี
ครับ
เป็นยังไงคะ
เขาบอกว่าเห็นเหมือนเป็นร่างทหารเยอรมันสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแวบๆแล้วก็หายไปเลย
โห
ครับ คือเรื่องเล่าผู้นี้มันก็แสดงให้เห็นถึงเอ่อ pattern บางอย่างนะคะ ที่คนมักจะเชื่อมโยงพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ขัดแย้งรุนแรง กับการพบเห็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้ หรือที่เราเรียกว่าเรื่องเหนือธรรมชาติ แสดงว่าในชุมชนออนไลน์อย่าง Reddit ที่เขาแชร์เรื่องแนวๆนี้กันเนี่ย ประสบการณ์ส่วนตัวเหล่านี้มันถูกเอามาใช้สนับสนุนความเชื่อเรื่องปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ โดยเฉพาะที่มันเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์สงครามอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือสิ่งที่เรียกว่าหลักฐานจากประสบการณ์ส่วนตัวหรือ anecdotal evidence นะคะ พอมีคนเล่าเรื่องคล้ายๆกันเยอะๆเท่า มันก็ยิ่งสร้างและตอกย้ำความเชื่อร่วมกันในกลุ่มคนที่สนใจ หรืออาจจะเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกัน
ครับ ฟังแล้วก็แบบอืมอดคิดไม่ได้นะครับว่าเรื่องเล่าส่วนบุคคลแบบนี้มันมีพลังจริง ๆ นะ มันผูกเอาประวัติศาสตร์ที่มันเจ็บปวด ความรู้สึกส่วนตัวที่รุนแรงมากๆ แล้วก็การค้นพบที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้อย่างซากศพเนี่ยเข้าไว้ด้วยกันได้แบบอืมน่าขนลุกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่มันน่าชวนคิดต่อยอดไปอีกก็คือเรื่องของพลังของสถานที่กับความทรงจำที่ฝังอยู่ในนั้น
พลังของสถานที่
ค่ะ คือสถานที่ที่มันบอบช้ำมากๆ จากเหตุการณ์รุนแรงในประวัติศาสตร์อย่างภูเขามรณะเนี่ย มันอาจจะกักเก็บสิ่งที่บางคนเรียกว่าเสียงสะท้อนของอดีตเอาไว้ หรืออาจจะเป็นพลังงานตกค้างบางอย่าง
อือหื
ม
ซึ่งคนที่อาจจะมีเซนส์หรือความรู้สึกไวเป็นพิเศษ ก็อาจจะสัมผัสหรือรับรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ได้มากกว่าคนทั่วไป เรื่องนี้มันเลยชวนให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนมากๆนะคะ ระหว่างประวัติศาสตร์ ความทรงจำการรับรู้ของมนุษย์เราเอง แล้วก็ปรากฏการณ์ที่มันยังหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์แบบชัดๆ ไม่ได้
ครับ
ที่ผู้คนมักจะรายงานว่าเจอในสถานที่ลักษณะนี้ มันทิ้งคำถามปลายเปิดไว้เหมือนกันนะคะ ว่าตกลงแล้วเนี่ย ประสบการณ์เหล่านี้มันคืออะไรกันแน่